อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบขนมปัง ร้านนี้แนะนำจริงๆเลยชื่อว่า Lalai Premium Bread รับประกันว่าทุกอย่างอร่อยเลิศเรามาคุยกับเจ้าของร้านเจ้าของสูตร คุณอินทนนท์คงเจริญพอดสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พอดเล่าให้เราฟังหน่อยว่า จุดเด่นพิเศษความที่มีคุณภาพของขนมปัง ของร้าน Lalai Premium Bread อยู่ตรงไหนหรือ
ร้าน Lalai Premium Bread ของเราจะเป็นขนมปังสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ
ด้วยเราจะใช้แป้งนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับส่วนเนยเราเลือกเนยจากฝรั่งเศสแล้วก็ครีมสดเรานำเข้าจากฮอกไกโดครับใช้กรรมวิธีในการอบในการรีดแป้งในสไตล์ญี่ปุ่นด้วยกรรมวิธีที่เราคิดค้นขึ้นมาเป็นสูตรลับของทางร้านครับ
ค่ะ อืม
จุดเด่นของร้านตัวขนมปังมิวจะเป็นตัว
ค่ะ อืม
signature ของที่ร้าน
ค่ะ
ด้วยขนมปังจะมีความนุ่มความหนึบนะครับสามารถทานเปล่าๆได้เลยครับอีกหนึ่งสิ่งสำคัญคือเราต้องพักขนมปังให้อุณหภูมิมันเหมาะสมในการแพ็คส่งให้ลูกค้า
นี่เวลาซื้อยกไปทั้งโลฟและนี่กล่องสวยงามเลย เหมาะมากที่จะเป็นของฝากเลยนะจ๊ะ นอกเหนือจากขนมปังแบบโลฟแล้ว อันนี้มีแบบคิว
อันนี้จะเป็นช็อกโกแลต cube ครับเราจะใช้ dark choc จากเบลเยียมครับเราจะม้วนเข้าไปข้างในอันนี้จะเป็นบลูเบอร์รี่ครีมชีสครับเราเคี่ยวแยมเองครับแล้วก็จะมีบีบครีมชีสเข้าไปแล้วโรย crumble ข้างบน
ค่ะ อ๋อ มัทฉะอสุกิ toast ตัวมัทฉะมาจากไหน
ครับผม ใช้ใบชาจากชิซูโอกะกับเกียวโตครับมาเป็นถั่วแดงญี่ปุ่นเราจะนำเข้ามาจากญี่ปุ่นแล้วก็มากวนเองแล้วก็มา
ค่ะ
top ไว้ข้างบนสตรอเบอรี่ toast เราใช้สตรอเบอรี่จากเกาหลีหรือว่าญี่ปุ่นแล้วแต่ฤดูกาลครับแล้วเราก็มากวนเองจุดเด่นของเราคือจะมีเนื้อผลไม้ครับแล้วก็จะหวานไม่มาก
อืม ตัวขนมปังเขาเจ๋งละ ไม่ว่าจะเป็นเมนูไหนที่คุณชอบทาน ก็ต้องเริ่มต้นจากขนมปัง Lalai Premium Bread เมนูที่หนึ่ง
ครับเมนูแรกจะเป็นละลาย breakfast ครับคือเราจะใช้ขนมปังเป็น base จะมีสลัด beef เบคอนมี scramble แล้วก็จะมีเห็ดที่ผัดราดซอสครีมครับถ้าลูกค้าไม่ทานเนื้อครับเราสามารถเปลี่ยนเป็น
ค่ะ
smoked salmon ได้ครับ grilled beef เราจะใช้เนื้อวากิวมาบดครับใส่เชดดาร์ชีสแล้วก็ซอสสูตรพิเศษของทางร้านครับแซลมอน egg Benedict ครับเราจะใช้ smoked salmon แล้วก็จะมีอะโวคาโดกับซอส hollandaise ไข่ poached egg ครับเครื่องดื่มเราจะมีสองตัวครับอันนี้อากิฮารุครับใช้มัทฉะที่เป็นจากเกียวโตกับชิซูโอกะเหมือนกันส่วนโกโก้เราใช้โกโก้ของฝรั่งเศสครับเข้มข้นครับ
ค่ะ อืม หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษจริงๆ ให้กับที่ Lalai Premium Bread เป็นอร่อย เลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Lalai Premium Bread ตั้งอยู่ที่ซอยสุขุมวิท สี่สิบเก้า ร้านอยู่หัวมุมทางเข้า The Racket Club
ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาด ได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ
โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
วันนี้สุดพิเศษมาก ๆ เลยนะคะ อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ เอ ไอ เอส ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้านะคะ ที่ร้าน Lalai Premium Bread มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้าสมาชิก เอ ไอ เอส บ้างคะพอส
ครับสำหรับลูกค้า เอ ไอ เอส นะครับรับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อรับประทานที่ร้านสั่งกลับบ้านหรือว่า Delivery ตรงกับทางร้านทุกสาขาครับตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกหก ครับ
ค่ะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus ลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ